การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี โดยมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์มดูแลสัตว์ทุกตัวอย่างใกล้ชิดค่ะ
ถูให้เลยถูให้เลยออกมาเลย
แล้วเจอใดล่ะ
อีก อีกยัง
ยังลูกเอาแผ่นใหญ่ๆเหมือนจ้าจ๋าดูกินชีส
ไหวไหมเนี่ยป๊าป๊าช่วยไหม
เอาแผ่นใหญ่ๆเหมือนจ้าจ๋า
ถือ ไปเองมา
ทำไมจะได้
โอ้โหตกลงนี่จะได้ทำหรือป้าทำเนี่ย ดูสิเนี่ยจ้าจ๋าทำแบบว่าใหญ่มากเลยเห็นไหม
แต่ของเจ๊
ใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ต้องให้ป๊าป๊าทำให้ดูดิ
วันนั้นเห็นไปกินอะไรกันน่ะเห็นลงยูทูบยังไงกินไก่ทอด
ของซ้ายของขวา
ไม่ใช่ไปกินไม่ใช่กินคอง
ชีสแล้วก็
ใส่ให้หมด จะเหลือไว้ทำไมอ่ะ ใส่ให้หมด
นี่อันนี้จ้าจ๋าทำเอง
ใส่ให้
วันนี้มาทำพิซซ่ากันที่ Mini Mura Farm
ของน้องพิซซ่าเบอร์1 นะครับคนละ5 นาทีนะครับ
ใช่ใส่ไปเลยลูกแล้วก็โรยแฮมเลย
ตรงไหนในนี้
นี่โอ้โห
มีซื้อเยอะไปไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเพราะจะได้ก็ไว้กินเล่นเขาอันหนึ่งด้วย
เนื้อ
นี่คือมนุษย์ชีส
เบอร์3
โอเค อันนี้ของน้องเบอร์3นะคะล้างมือรอพี่5 นาทีนะคะจำเบอร์ตัวเองนะพี่จำไม่ได้นะลูก
เบอร์3
เบอร์3 เบอร์3
โอ้ยจ๋าแฮมเยอะเลยอ่ะ
โอ้โหหน้าแน่นมากเลย
เกลี่ยรอบๆเยอะๆเลยลูก
ฝั่งนี้โอ้โห หน้าชีส
ส่วนฝั่งนี้นี่ชอบมาก
โอ้โห สุดยอดอ่ะถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะ
ต่อไปเยอะมากเลย
เอาไว้ให้ลูกกินเล่นสักอันหนึ่งไหม
โรยชีสเลยลูกโรยชีสได้เลย
ใช่อันนี้ของเจไดชีสเต็มที่เลยขอดูก่อน
แม่ร้อนอ่ะมันร้อน
ก็เดี๋ยวสั่งนะ
ใช่เอานี่มาก่อน จะได้ชีสสุดๆโอ้โห นี่คือการทานชีสชีสที่จะได้ทำเอง
เมื่อกี้พี่สั่งอันนี้ใช่ไหมปูนิ่ม
ส่วนของจ้าจ๋า
อันนี้ใช่ไหม
ของจ้าจ๋าเป็นไร
ร้อนอยู่แฮม
ร้อนอยู่
อร่อย
ร้อน
ร้อนอยู่
แฮมเต็มเต็ม
วันนี้จะกินหมดเลยไหมเนี่ยพิซซ่าเนี่ย คราวที่แล้วยังจำได้เลยถ่ายลง YouTube ไว้ จ้าจ๋าพยายามจะกินให้หมด
เดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวดูนะ
หนูเคยกิน 3-4 ชิ้น
เอาอะไรต้องอะไร
หนูเคยกิน4ชิ้นแต่นี่มันกี่ชิ้นลูก4ชิ้นเหมือนกัน
แต่เป็นสี่ชิ้นเล็กของไซส์พิซซ่านะเดี๋ยวประมาณนี้
โอ้โห
แต่มันจุใจอ่ะ
ก็จะกินปลาไหมอ่ะ
จะกินให้
เออใช่สั่งนี่
ปลา
เนี่ยมีปลาอะไร
มีปลา กระพงทอดปลา
ต้องมีต้ม ต้มอะไรอย่างเงี้ย
กับปลากระพงทอดกระเทียม
ชอบมากเลย จ๋าเริ่มทานยัง
ระหว่างปลากระพงทอดน้ำปลากับปลากระพงทอดกระเทียมเอาอะไร อยากกินเลย
ทอดกระเทียมก็อร่อยนะ
ลองเนาะทอดกระเทียม
จะได้กินกระเทียม นี่ใน YouTube ก็จะมี
เอาอีกเหรอ
การได้ยินรายการสั่งอาหาร
เพราะกับเป็นสี่อย่างละสี่
ถ้าร้อน
เพราะเด็กไม่กินนะ เดี๋ยวค่อยนี่ ไม่ใช่เด็กไม่กินหรอกเมื่อกี้พี่สั่งพิซซ่าพี่สั่งเป็นไฟใช่ไหม
ถ้าจะหายร้อนพิซซ่าไงจะทำแบบนี้ไม่ร้อนเลย
สั่งเป็นสอง
กระมังได้เลยค่ะ เทไข่ไก่และน้ำตาลทรายสองอย่างนะคะ
เดี๋ยวใส่ซอสเบ
เทสองอย่าง เทได้เลยค่ะเทได้เลยเทไข่ไก่และน้ำตาลทรายสองอย่างนะคะเสร็จแล้วให้เราใช้ตะกร้อนะคะตีไข่ไก่ขึ้นฟูตะกร้อมือนะคะใช้ตะกร้อมือตีไข่ไก่ขึ้นฟูนะคะ ตีได้เลยนะคะ ตีขึ้นฟูหรือมีฟองเยอะๆเลยนะคะตีขึ้นฟูหรือมีฟองเยอะๆเลยนะคะตีเหมือนลักษณะตีไข่เจียวได้เลยนะคะใครเคยเข้าครัวช่วยคุณพ่อคุณแม่ตีไข่เจียวไหมคะตีเหมือนเราตีไข่เจียวได้เลยค่ะ ตีเลย ตีขึ้นฟูได้เลยค่ะต่อมานะคะต่อมานะคะให้เรานะคะใส่ส่วนผสมที่เหลือทั้งสองถ้วยนะคะคือถ้วยสี่เหลี่ยมนะคะและนมในถ้วยทรงกลมใส่ลงไปทั้งสองอย่างได้เลยค่ะ
วิปครีมโอเคก็สี่เหลี่ยมก่อน ป้าเอาใบไผ่
เทลงไปได้ค่ะ
ใส่รสชาติ
เด็กๆคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะนำวานิลาไปใส่ให้หรือไปหยดให้นะคะวานิลา นะคะ
เป็นเยลลี่ด้วย
อันนี้วานิลาพี่จะใส่เพื่อดับกลิ่นคาวไข่นะคะ วานิลา
มันก็เป็นการทำให้ แข็ง ป้าช่วยหมุนจะใดก็ทำการคนโดยจับช้อนตรงกลางอันเดียว แต่จ้าจ๋าทำสองมือพร้อมกันจ้าจ๋าเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีมาก นี่ครับโอ้จะเย็นแล้วครับโอ้โหคนด้วยคนด้วยลูก
ถ้าอยู่ในแข็งจะได้รสชาติดี
โอเคโอเค
ไม่ต้องแข็งเกินแล้วหรอครับ
หรือถ้าใครอยากกินเลยนะคะบนโต๊ะของเรามีช้อนมีถุงมาบริการทันทีได้เลยนะคะ
เริ่มเย็นแล้ว
เดี๋ยวหยุดกันนะจ๊ะ
โอ้ จ้าจ๋าก็เริ่มเย็นตัวแล้ว เริ่มแข็งตัว
มันเหมือนเครื่องไหม มันเหมือนเครื่องไหม
เออ
ทำยังไงล่ะ มันออกมาจากข้างนอกเปล่าวะ
เอาแกะใส่กล่องได้เลยมะม่วง
มาอีกนิดนึงไหมลูก
เดี๋ยวเขาทำให้
มาอีกนิดนึง
อีกนิดนึงเหรอฟ้าดูได้ไหมของเจได
ได้ไหมอะของเจไดไอ้นี่ ของเจไดนี่ก่อนนะ
เริ่มเร่ง speed แล้ว อ่ะเถอะ
ในที่สุดก็ได้ไอติมมาแล้วโรยหน้าเรียบร้อยของจ้าจ๋ารสสตรอเบอรี่ของน้องเจไดรสไอ้จ้าจ๋ารสช็อกโกแลต
ของเจ้าจ๋า
เจไดรสสตรอเบอรี่นี่เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาทานเนาะเย้
โอ้ยเดี๋ยวทำนี่เลย
คราวนี้น้องเจไดจะมาทำไข่เค็มครับ
ไม่ได้
Salt egg
เออ เนี่ย
ด้วยไข่
เงี้ยนะ
เป็ด
อย่าไม่ต้องหนามาก
ที่ใช้ไข่เป็ดเพราะว่าไข่เป็ดจะลูกใหญ่กว่าไข่ไก่
ไม่ใช่อะเท่ากัน แค่เปลือกหนากว่าแต่ว่าไข่เป็ดกินอร่อยกว่า
เออไข่เป็ดกินอร่อยกว่าใช่ไหม
เออทำไมเขาไม่เอาไข่ไก่มาทำบ้าง
ถามน้องสิ
ไข่ไก่ทำได้ไหมเนาะ ไม่นิยมนะครับ ไม่นิยมใช่ไหมแต่ทำได้แต่ไม่นิยมก็คือเหมือนทำไม่ได้นั่นแหละ
ที่สองคอมันเหมือนมีอะไรเม็ดๆอะไร
เกลือครับลูก
เป็นเกลือผสมไงทำให้ไข่มันเค็มไงลูกเพราะว่ามันที่เปลือกไข่จำได้ไหมที่จะได้ไปดูที่ศูนย์งูอ่ะมันจะมีแบบว่ารูอากาศ
นี่ปลาได้ละ ครับนี่แต่ต้องทำอย่างนี้ลูก
มันก็จะทำให้ความเค็มซึมเข้าไปได้
ได้แบบหยิบขึ้นมาเยอะอย่างนี้เลยนะแล้วก็แบะออกแล้วก็ไข่วาง
โอเค อันนี้จะทำไข่เค็มครับ
เดี๋ยวว่ามันเลอะไหม ได้ไปจุกไหมเนี่ย
ยังไงจากนั้นก็เอาแกลบใช่ไหมที่เขาเผาเรียบร้อยแล้วผสมใส่นี่
แกบเจ็ดป่าช้า
ส่วนนี้ก็ขี้ควายที่ติดมาด้วย
โอ้โหอย่างนั้นจริงๆเหรอโอเค
เราจะช่วยป๊าไหมนี่
ช่วย เอาทีละลูก
โอเค
เบาๆทำเบาๆนะ
นี่ค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำไข่เค็ม
แล้วเราก็ไปใส่กล่องพวกนี้
salt egg ใช่แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปเก็บใส่ในกล่องแล้วก็ใส่ไว้ตามระยะเวลาที่เราสามารถจะ เปิดขึ้นมาล้างไข่แล้วก็รับประทานได้ เจไดชอบทำไข่เค็มมากใช่ไหม
วนมา
เก่งมากเย
ขึ้นมาเนี่ยจะได้ถุงนะ
่